ອຸ້ຍ ພະເຕັມ. <laughs> ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ເຊົ້າມື້ນີ້ເປັນເຊົ້າມື້ທີ່ເພິ່ນຈະເກັບອັດຖິເນາະ, ເຊິ່ງທິບກໍເລີຍຢາກມາເບິ່ງວ່າທາງພີ້ເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ເຄີຍເຫັນແຕ່ຕອນນັ້ນຢູ່ຈັງຫວັດສີສະເກດພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນກຳລັງຕຽມສະຖານທີ່ສຳລັບງານເກັບອັດຖິຂອງຄຸນແມ່ຈັນທີ ແດງງາມ ກໍຄືໂຍມມານດາຂອງພະເທບວະຊິລະປາໂມກ ຫຼືວ່າທ່ານເຈົ້າຄຸນອາດ ເຈົ້າອາວາດວັດຕີທົດເທບ ເຊິ່ງໄດ້ສົ່ງສະການໄປໃນຕອນບ່າຍຂອງມື້ວານນີ້. ມື້ນີ້ຕອນເຊົ້າເພິ່ນກະຈະເກັບອັດຖິແລ້ວ, ເຊິ່ງຕອນນີ້ຄູບາອາຈານ ແລະກະຍາດໂຍມເພິ່ນກຳລັງທະຍອຍກັນເຂົ້າມາ. ກ່ອນທີ່ຈະເຂົ້າສູ່ພິທີເກັບອັດຖິ, ທິບຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ໄປເບິ່ງປະຫວັດຂອງຄຸນແມ່ຈັນທີ ແດງງາມໜ້ອຍໜຶ່ງ, ເຊິ່ງເພິ່ນເປັນຄົນຄ່ອນຂ້າງສູ້ຊີວິດ ແລະກະເປັນຄົນໃຈບຸນສຸດໆ ໄດ້ຖວາຍທີ່ດິນເພື່ອໃຫ້ພະລູກຊາຍສ້າງວັດ. ຂໍຂອບຄຸນຂໍ້ມູນຈາກຊ່ອງ YouTube ບັດດາທີວີ.
คุณแม่จันที แดงงาม เป็นธิดาของคุณพ่อดุก และคุณแม่บุญมี แดงงาม เกิด ณ บ้านเลขที่ 4 หมู่ที่ 2 ตำบลบางขันหมากใต้ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เมื่อวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2483 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 วันมาฆบูรณมี ดิถีพระจันทร์เต็มดวง เป็นเหตุให้คุณพ่อดุกตั้งชื่อลูกสาวคนแรกว่า จันที คุณแม่จันทีมีพี่น้องต่างบิดาสองคน คือ นายละออนวลจันทร์ และนางมะลิ แดงงาม มีน้องร่วมบิดาหกคน คือ 1. นางฉวี แดงงาม เสียชีวิตแล้ว 2. นายสวัสดิ์ แดงงาม เสียชีวิตแล้ว 3. นายสุรวุฒิ แดงงาม 4. นายดอกพุธ แดงงาม เสียชีวิตแล้ว 5. นายสยุทธ แดงงาม เสียชีวิตแล้ว และ 6. ร้อยตรีโชติกร แดงงาม ในวัยสาวแรกรุ่น คุณแม่ได้โกนผม นุ่งห่มขาวถือศีลแปด บวชเป็นแม่ชี ในสำนักวัดราชศรัทธาธรรม วัดใกล้บ้าน โดยมีพระอาจารย์นิคม เขมโก เป็นพระอาจารย์ ได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านภาษาไทยได้ และเข้าสอบธรรมศึกษาในสมัยนั้นด้วย เนื่องจากเป็นลูกสาวคนโต จึงต้องยอมเสียสละออกมาช่วยพ่อแม่ทำนา เพื่อเลี้ยงดูน้องๆ เมื่อเติบโตเป็นสาว จึงได้สมรสกับคุณพ่อประเสริฐ ซื่อสัตย์ และได้ย้ายมาอยู่สร้างครอบครัวกันที่บ้านเลขที่ 76/1 หมู่ 3 มีบุตรธิดาสี่คนคือ 1. นายบุญเลิศซื่อสัตย์สมรสกับนางประมวลเมคา มีบุตรหนึ่งคน คือจ่าสิบเอกกมลซื่อสัตย์ 2. นางบุญเกิดซื่อสัตย์มีบุตรธิดาสองคนคือ นางกรทิพย์แก้วสุวรรณและนายอำนวยเกียรติแก้วสุวรรณ 3. พระเทพวชิรปาโมก อาจ อาชวะประเสฏโถ ซื่อสัตย์ 4. จ่าสิบเอกโชติวัฒน์ซื่อสัตย์สมรสกับนางกัญญา หล่อทองคำ มีบุตรธิดาสองคน คือนางสาวจุรารัตน์ซื่อสัตย์และนายสุรวัฒน์ซื่อสัตย์ คุณพ่อประเสริฐและคุณแม่จันทีได้ประกอบอาชีพรับจ้างมากมายหลากหลาย เช่น รับเหมาก่อสร้าง รับต่อเรือไม้ รับจ้างตีกลองยาว ทำนา ทำสวน เพื่อหาทุนมาเลี้ยงชีวิตครอบครัว ซึ่งในขณะนั้นมีชีวิตอยู่ค่อนข้างจะลำบากและขัดสน และแล้วชีวิตครอบครัวของคุณแม่จันทีต้องผกผันอย่างยิ่ง เมื่อคุณพ่อประเสริฐซื่อสัตย์ผู้เป็นสามีได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันในวัย 49 ปี เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2522 ขณะที่ลูกๆทั้ง 4 ยังเล็กอยู่ เป็นเหตุให้คุณแม่กับลูกทั้ง 4 ต้องมีคนช่วยเลี้ยงดูแบ่งเบาภาระ กล่าวคือ คุณแม่จันทีจำต้องเลี้ยงดูลูกสาวกับลูกคนเล็ก ส่วนลูกชายอีกสองคนนั้น คุณแม่บุญมีแดงงาม รับดูแลเลี้ยงดูไว้เหมือนลูก ต่อมาภายหลัง คุณแม่บุญมีได้ฝากหลานชายทั้งสอง ไว้ให้เป็นศิษย์ที่วัดมณีชลขันธ์ในการปกครองของพระอาจารย์นิคม เขมโก ซึ่งได้ปลูกฝังให้ใกล้ชิดผูกพันกับพระพุทธศาสนา ช่วงนี้คุณแม่จันทีต้องประกอบอาชีพหลายอย่าง เช่น ปลูกผัก ปลูกแตง ทำไร่มัน เป็นคนงานทำอิฐมอญ เป็นแม่ค้าขายขนมในต่างถิ่น โดยขึ้นรถไฟจากสถานีลพบุรี ไปขายที่อำเภอบ้านหมอ บ้านกลับ หนองโดน จนถึงสถานีอำเภอภาชี เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงที่สโมสรอาจารย์ วิทยาลัยครูเทพสตรี และอีกหลากหลายอาชีพรับจ้าง เพื่อนำรายได้หล่อเลี้ยง ส่งลูกเรียน แต่ก็ยังความขัดสนมิได้สุขสบาย เมื่อกลับมาจากการทำมาค้าขายทำให้ร่างกายมีอาการปวดตัวเมื่อยล้า จึงได้ทานยาชุดบ้าง ยาสมุนไพรลูกกลอนบ้าง เพื่อบรรเทาความปวด นานวันขึ้น ยาสะสมเป็นพิษทำลายไขกระดูก ข้อเข่าข้อเท้า เป็นเหตุให้เดินไม่ได้ ในวัยราว 75 ปี จึงต้องใช้รถวีลแชร์ นั่งเดินทางไปประกอบกิจกรรมต่างๆ ความสุขของคุณแม่ คุณแม่จันทีได้มอบที่ดิน 6 ไร่ อันเป็นมรดกของคุณพ่อดุก คุณแม่บุญมีแดงงาม ให้พระลูกชายนำไปสร้างวัด ซึ่งใช้เวลาก่อสร้างวัดประมาณ 10 เดือน ก็ได้รับการประกาศตั้งวัด ชื่อว่า วัดพระนางจามเทวี ซึ่งคุณแม่ได้ร่วมงานบุญที่วัดนี้มาโดยตลอด และเมื่อครั้งทำบุญอายุ 80 ปี ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2563 จึงได้สร้างโรงอาหารกลางน้ำไว้ที่วัดพระนางจามเทวีหนึ่งหลัง เพื่อเป็นอนุสรณ์ คำสอนของแม่ คุณแม่จันทีสอนลูกๆอยู่เสมอว่า ขอให้ลูกหลานของแม่เป็นคนดี แค่นี้แม่ก็พอใจแล้ว
แอบมองชวดแล้วก็ยิ้ม แอบมองเขา หลวงตายังไม่เห็นตอนโตเนี่ย เห็นแต่ลูก
บั้นปลายแห่งชีวิต คุณแม่ได้ย้ายมาสร้างบ้านอยู่กับลูกชายคนโต ที่ตำบลตะลุง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี มีสุขภาพตามสมควรแก่วัย อยู่ในความดูแลของลูกทั้ง3คน และหลานๆตามสมควร ไม่ได้ลำบากขัดสนด้วยปัจจัยสี่แต่ประการใด จนถึงวันที่ 12 มีนาคม เวลา 18 นาฬิกา คุณแม่เกิดอาการไม่สบาย ลิ้นแข็ง จึงได้นำส่งโรงพยาบาลอนันทมหิดล จังหวัดลพบุรี อยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต ICU เป็นเวลา 6 วัน อาการดีขึ้นมาบ้าง แพทย์จึงให้มาพักอยู่ที่หออภิบาลผู้ป่วยกึ่งวิกฤต และคุณแม่จันทีแดงงาม ได้ถึงมรณกรรมด้วยโรคภาวะช็อกจากการสูญเสียเลือด อันมีภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาด เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2566 เวลา 20:40 น.สิริรวมอายุ 83 ปี น้อมรำลึกสำนึกคุณ อุ่นดวงจิต กราบบูชิต ในดวงใจ อาลัยหา แม่จันที แดงงาม ขวัญลูกยา ทุกเวลา คิดคะนึง ซึ้งพระคุณ ทุกค่ำเช้า เฝ้าฟูมฟัก ทนุถนอม ยุงไม่ไต่ ไรไม่ตอม พร้อมเกื้อหนุน อบรมบุตร แลธิดา สาธุบุญ เสริมค้ำจุน พุทธศาสตร์ พิลาทวี ต่อแต่นี้ไม่มีแล้ว ดวงแก้วลับ แม่คืนกลับ สวรรยา นภาสี อ้อมอกอุ่น หนุนตักนอน ผ่อนฤดี จำพรากหนี ตามลิขิตชีวิตคน ขออำนาจ เทพเทวา ทุกชั้นฟ้า นำวิญญาพาสว่างทางกุศล อิ่มเอมทิพย์พิมานแก้ว แพรวกมล บุญญาทน ผลธรรม สำปรายเทิน
ທີ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມຜ່ານໄປກໍຄືເປັນປະຫວັດຂອງຄຸນແມ່ຈັນທີ ແດງງາມ ເຊິ່ງພີ່ນ້ອງສາມາດເຂົ້າໄປຕິດຕາມເພີ່ມເຕີມໄດ້ທີ່ຊ່ອງປັດດາທີວີເນາະ ເຊິ່ງທາງຊ່ອງກໍໄດ້ລົງເປັນງານສົ່ງສະການຂອງຄຸນແມ່ຈັນທີ ແດງງາມເອົາໄວ້ຄືກັນ. ເຊິ່ງພາບກໍຈະຊັດເຈນຫຼືວ່າແຈ້ງກວ່າຊ່ອງຂອງທິບ ເພາະວ່າເພິ່ນມີກ້ອງຕັ້ງຕາມຈຸດຕ່າງໆທົ່ວໃນງານເລີຍ ກໍສາມາດໄປເບິ່ງເພີ່ມເຕີມໄດ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາເຂົ້າສູ່ງານເກັບອັດຖິ ເຊິ່ງການເກັບອັດຖິແບບນີ້ທິບກໍໄດ້ມາສຳຜັດເປັນຄັ້ງແລກ. ຄັ້ງກ່ອນທີ່ທິບເຄີຍໄປຮ່ວມງານຂອງໂຍມແມ່ຂອງພະອາຈານທະນາກອນຢູ່ທີ່ຈັງຫວັດສີສະເກດ ກໍຮູ້ສຶກວ່າຈະຕ່າງຈາກນີ້.
คุณแม่สุดใจ
สามคน
คุณแม่สุดใจและคณะสามคน
กลับไปกัน น้องกลับไปกัน ของพี่เป็นประธานครับ พี่กับพี่เป็นประธาน เอาพี่เล่าก่อน เอาให้แม่หน่อย
ສຳລັບພິທີເກັບກະດູກຫຼືວ່າເກັບອັດຖິຢູ່ທາງຝັ່ງລາວ ກໍຄືບ້ານຂອງທິບ ເວົ້າສະເພາະບ້ານຂອງທິບ ຫຼືວ່າບ່ອນທີ່ທິບເຄີຍໄປສຳຜັດມາພີ່ນ້ອງ. ທາງບ້ານທິບນີ້ຍັງນິຍົມເຜົາໃນປ່າຊ້າ ຫຼືວ່າສົ່ງສະການໃນປ່າຊ້າຢູ່. ສະນັ້ນເວລາເກັບອັດຖິກໍຄືຈະໄດ້ໄປເກັບໃນປ່າຊ້າ ກໍຊິມີຂັ້ນຕອນທີ່ແຕກຕ່າງກັນອອກໄປ ເຊິ່ງພີ່ນ້ອງສາມາດເບິ່ງຄືນໄດ້ໃນຊ່ອງຂອງທິບ ເພາະວ່າມີຍາດເສຍຫຼາຍເທື່ອ ທິບກໍເຄີຍຖ່າຍລົງຫຼາຍເທື່ອຢູ່ເນາະ. ສຳລັບອັດຖິ ບາງຄອບຄົວເພິ່ນກໍເອົາເກັບໄວ້ໃນທາດ ຫຼືວ່າເອົາໄວ້ໃນວັດ ແຕ່ວ່າບາງຄອບຄົວເພິ່ນບໍ່ຢາກເອົາເຂົ້າວັດ ເພິ່ນກະເອົາໃສ່ກ່ອງ ແລ້ວກະຝັງໄວ້ໃນດິນບ່ອນທີ່ສົ່ງສະການ ຫຼືວ່າບ່ອນເຜົານັ້ນເອງ. ຄືຕົວຢ່າງພີ່ນ້ອງຂອງທິບທີ່ເສຍໄປນີ້ກະບໍ່ໄດ້ມີຄົນໃດທີ່ເອົາກະດູກ ຫຼືວ່າເອົາອັດຖິເຂົ້າວັດເລີຍ ກະມີແຕ່ຝັງຢູ່ໃນປ່າຊ້າ ແລ້ວກະມີພຽງພໍ່ຂອງທິບນີ້ແຫຼະທີ່ເກັບໄວ້ໃນທາດ ແຕ່ວ່າທາດເພິ່ນກະຢູ່ໃນຫຼັງບ້ານນັ້ນເອງເນາະ. ອັນນີ້ກະຄືສຳລັບປະເພນີທາງຝັ່ງລາວ ແຕ່ວ່າຝັ່ງລາວນີ້ເພິ່ນກະມີແບບເຜົາສົບຢູ່ໃນເມນ ແຕ່ວ່າໃນເມືອງໃຫຍ່ໆ ແຕ່ວ່າທິບກະບໍ່ເຄີຍໄດ້ໄປຮ່ວມໃນງານພິທີເກັບອັດຖິຈັກເທື່ອ.
นิมนต์พระมานิมนต์พระ ถ้าสะดวกนิมนต์นะครับ บายบายไปเลย เร็วขึ้นไปเลย คุณถือยามมันหน่อยคุณถือยาม อ่ะเลิกไป
เนี่ยครับโปรยทานสี่ทิศ
เก็บหาตรง โยนนี้ด้วย
ทีนี้ผมไปวัดหนองขาม
ที่บ้านสุวิชัย
หัวแตก
ที่เหลือเป็นหน้าเตา ประมูลกระดูกกลุ่มแล้วก็ลง นนเดี๋ยวเอาตะลุ่มมุกใบเล็กมานะ นนเขียนดอกไม้เดี๋ยวให้เขาเก็บ เดี๋ยวผมรื้อตรงนี้ออกให้อาจารย์ได้หยิบ กระดูกจุ่มน้ำนี้นะครับ แล้วก็วางใส่ในนี้นะครับ อย่างละหนึ่งหนึ่ง อย่าลืม
ชิ้นใหญ่ๆ แม่มาล้างมือได้ไหมแม่ คุณจอนเชิญเก็บอัฐิด้วย เคยทำยัง เอาลองเก็บดูก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย ไปต่างประเทศด้วยเนี่ยเขามียูทูบเบอร์เข้ามา ดูน้อง Thip Channel เขามันบันทึก มาจากสาวลาวคนสวย ได้ไหมได้ลองดูเข้าไหม เอาไป มา ฟันปลอมแม่ไม่มีแล้ว
อันนี้ซีนเลยกันซีน
เดี๋ยวใครถือบ้างครับ
เฟิร์สถือรูปย่าไปออกจากกรอบเลย
หลังจากที่เก็บอัฐิเรียบร้อยแล้วก็แห่เข้าไปในศาลาหลังใหม่เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป และก็ถวายเพลพระก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีสำหรับงานเก็บอัฐิของคุณแม่จันทีแดงงาม แต่ว่าคุณแม่จันทีแดงงามนี่เพิ่นเป็นคนจังหวัดลพบุรีเนาะ และก็ได้ถวายที่ดินเนาะเพื่อที่จะสร้างเป็นวัด ซึ่งหลังจากนี้ก็คือวันที่ 16 17 พระเทพวชิรปาโมกข์หรือว่าท่านเจ้าคุณอาจพร้อมด้วยญาติพี่น้องและก็ญาติโยมคนอื่นๆเพิ่นก็จะไปที่จังหวัดลพบุรีเพื่อไปทำพิธีอยู่ที่จังหวัดลพบุรีอีกต่อ แต่ว่าทางทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็สิได้เดินทางกลับก่อนเพราะว่าทิพย์มีงานอยู่ทางฝั่งลาว ทิพย์ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จันทีแดงงามจงไปสู่สุคติสุข สำหรับทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็รู้สึกเป็นเกียรติหลายที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในงานอันทรงเกียรติดังกล่าวนี้ ຫຼັງຈາກເສັດພິທີສວດຢູ່ທາງດ້ານໃນ ທິບກັບນ້ອງບຸນມາກໍອອກມາທາງນອກ ວ່າຊິມາຊ່ວຍພີ່ນ້ອງທາງບ້ານສີເວີນໄຊ ຫຼືວ່າບ້ານພະອາຈານສາມາດ ທີ່ເພິ່ນກຳລັງແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນເພື່ອຖວາຍເພນ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ຊ່ວຍອີ່ຫຍັງເພິ່ນດອກພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກຽມໃກ້ຊິແລ້ວກັນໝົດແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນພາບບັນຍາກາດໃນມື້ເກັບອັດຖິຂອງຄຸນແມ່ຈັນທີ ແດງງາມ ທີ່ທິບເອົາມາຝາກ. ກໍຂໍໂທດພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆທີ່ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບສະໝ່ຳສະເໝີ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທິບກໍຊິຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.